ความรู้เรื่อง personal finance และการรู้จักค่าใช้จ่ายของเราเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตและความสำเร็จทางด้านการเงินของเรามากๆเลยค่ะ คุยเรื่องการเก็บเงินกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพามาใช้ชีวิตติดตาม What I Spend in a day กับเรา 1 วันนะคะ ว่าการใช้ชีวิตทำงานหลากหลายแบบเราเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินไปกับอะไรบ้าง และมีแนวคิดในการใช้เงินยังไงบ้างค่ะ
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เวลาเช้าเช้านะคะ เราปิ้งขนมปัง พร้อมสำหรับมื้อแรกของวันค่ะ เดี๋ยวจะทำอะโวคาโด toast อันนี้ได้อะโวคาโดมาในราคาพิเศษจากวิลล่ามาร์เก็ตลูกละ 49 บาท แล้วก็มีเดี๋ยวคิดต้นทุนอีกทีหนึ่งขอตื่นก่อน ลุ้นมากว่ามันจะสุกพอดีไหม แล้วมันจะเน่าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าใครเป็นคนชอบกินอะโวคาโดแล้วก็ชอบซื้อมาทำเองนะคะ มันมีโอกาสแบบกินไม่ได้สูงมากเลย เวลาหั่นอะโวคาโดนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยหั่นนะ เราจะ จุ๊บเข้าไปแบบนี้ คือน้องจะมีเม็ดอยู่ตรงกลาง อุ้ยมันดูเหมือนไม่สุกเลยอะเราหั่นกลางปึ๊บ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 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ twist ปึ๊บ ออก <gasps> ใช้ได้อยู่นะ แต่เราว่ามันยังสุกได้กว่านี้อีก แล้วก็สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาเม็ดออกมา ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบกินแบบ slice ก็ให้ทำแบบนี้ <laughs> น้องแข็งอ่ะ
สำหรับมื้อเช้าแล้วนอกจากอะโวคาโด toast นะคะ เราก็จะทำไอซ์ลาเต้กินด้วยนะคะ ซึ่งค่าเมล็ดกาแฟเนี่ยจะหารออกมาอยู่ที่ประมาณ 25 บาทนะคะ
จริงๆ วันนี้ถือเป็น breakfast ที่ค่อนข้างแฟนซีนะคะ ช่วงนี้ คือไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ซื้ออะโวคาโดก็คือเน่า อันนี้เราก็ปรุงง่ายๆเลยนะ มีแค่เกลือกับพริกไทย ปกติถ้ามีมะนาวหรือเลมอนก็จะบีบด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่มี จริงๆ ปกติ breakfast ไม่ได้กินอย่างนี้ทุกวันนะอย่างที่บอกเลย ก็คือเปลี่ยนไปเนาะ มีของเหลือก็กินบ้าง หรือว่าทำอาหารเองก็กินบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนมากมื้อแรกก็จะเป็นมื้อที่แบบพยายามอัดแคลให้ได้เยอะหน่อย ถ้าเกิดมีเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดบางวันต้องรีบทำงานหรือว่าไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็จะกินแบบเบาๆก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวมีงานที่ต้องเร่งหลายงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีบกิน breakfast แล้วก็รีบทำงานแหละ
หลังจากมื้อเช้าก็อัดงานกันรัวๆเลยนะคะ เช้านี้คือมีงานที่ต้องเคลียร์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานฝั่ง marketing ของเราหรือว่าฝั่ง YouTube เองก็งานแบบเยอะมากๆเลย รีบมาทำตอนเช้าให้หมดนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีแผนอีกยาวๆเลยค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Emporium แล้วนะคะ อย่างที่บอกนะ เข้าเมืองมาทีนึงคือต้องทำหลายอย่างนะคะ อย่างตอนนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งฮิวใจ Retail Therapy เพราะว่าเรามีของที่ต้องซื้อเข้าบ้าน แล้วก็มีของแบบ self-care ที่อยากซื้อให้ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ทำงานหนักมากๆ ใช้สมองหนักมากๆนะคะ มีอาหารเสริมที่ต้องซื้อ แล้วก็พวกโลชั่นนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ แล้วตอนนี้ Boots เขามีโปรโมชั่นดีมากๆนะคะ เป็นโปร Mix and Match 1 แถม 1 คละได้นะคะ จะบอกว่าไม่ต้องซื้อแบบว่าเหมือนกันนะ แต่ว่าสามารถคละนู่นนี่นั่นได้นะ ใครอยากได้อะไรหลาย ๆ อย่าง จับคู่สินค้าที่ราคาใกล้เคียงกันนะคะ ได้เลยคือเขามีมากกว่า
1,200 รายการเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง จะบอกว่าสาขานี้คือของเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อน จริง ๆ เรามี list ด้วยว่าเราอะอยากได้อะไร เพราะว่าจะบอกว่าโปรเนี้ยคือทั้งออนไลน์ออฟไลน์มีหมดเลยนะ แล้วก็เราไปดูมาแล้ว แล้วก็อยากจะมาช้อปปิ้งเพิ่มเติมในสาขาเหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยที่เราต้องซื้อนะ ก็คือนี่ Banana Boat คือเรา list มาแล้วเป็น moisturizer แล้วก็ sunscreen ที่เราอยากได้นะคะ เป็นตัวดังเลยเนี่ย made in Japan นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 435 บาทนะ เดี๋ยวเรามาหา match กันทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาหยิบ item ที่เราอยากได้อย่างแรกก่อน อาหารเสริมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องตามหา วิตามินเยอะมาก คือตรงนี้คือทั้งแผงนี้คืออาหารเสริมหมดเลยนะ แล้วก็อย่างที่เราบอกคือเราอะอยากได้อะไรที่บำรุงสมองนะคะ ฉะนั้นก็ Fish Oil คือมีทุกไซส์นะคะ ใครอยากได้ไซส์ไหนก็ไซส์นั้นได้เลย นี่ อันนี้เขาก็จะมีป้ายนะสำหรับ item ที่ร่วมโปรอยู่นะ เขาก็จะเขียนไว้เลยเนี่ยซื้อ 1 แถม 1 ค่ะได้นะคะ เดี๋ยวเราจัดเป็นไซส์นี้ไปเลยเพราะว่าร่วมโปรด้วย อันนี้อยู่ที่ 600 นะคะ เดี๋ยวเราหา item ที่ราคาใกล้เคียงมา match กัน ต่อมาเรามีต้องซื้อ retinol นะคะ เป็น retinol ตัวดังของ Boots นะ ที่แบบบล็อกเกอร์หลายคนบอกว่าหาไม่ได้นะคะ แต่สาขานี้คือมีสต็อกแน่นมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่เลยเมื่อกี้แอบโชว์มาแล้วนิดนึงเลยรู้ว่าแบบสต็อกแน่นนะคะ เคยดูช่องของคุณอิง CK นะเขาบอกว่าเขาต้องไปซื้อจากสุวรรณภูมิเลย เพราะว่าแบบ store ธรรมดาคือหาไม่ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้คือมีหมดเลย retinol อันนี้คือราคาดีมาก คือเราอะดูคลิปเกี่ยวกับ retinol มาเยอะมาก เพราะว่าอายุเลข 3 แล้วอยากจะแบบดูแลผิวมากขึ้น แล้วก็เลือกพวก ingredient ที่มันตรงจุดแก้เรื่องแบบผิวที่แบบคอลลาเจนผลิตน้อยลงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ retinol ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเราอยากหันมาใช้ แล้วก็อันเนี้ยตั้งใจที่จะมาซื้อเลย อันนี้อยู่ที่ 299 บาทนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ 3 item ที่เราตั้งใจมาซื้อแล้ว เดี๋ยวเรามาหา item match กันค่ะ แอบมาโซนเวชสำอางกันบ้างนะคะ คืออย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเราชอบแบบเวชสำอางอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่แพ้ง่ายนะคะ คืออยากหาอะไรที่มันได้ใช้ตลอดอะจริง ๆ เราเป็นคนที่ใช้ Eucerin อยู่แล้วนะ ทั้งแบบ sunblock นู่นนี่นั่น แล้วก็ตัวที่มี Thiamidol อันนั้นเราก็ชอบที่เป็น 2 ตัวที่เป็น 2 หัวอยู่ในปั๊มเดียวอันนั้นดีมากเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า Pro Acne Solution Soft Cleansing Foam นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวมันแบบเราเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหา item ที่จะได้ใช้ปกติมา match กันเพราะตอนนี้คิดว่าจะต้องแบบซื้อแชมพูหรือสบู่ เพราะว่าเป็น item ที่ยังไงก็ได้ใช้เนาะเว้ยอันนี้น่าสนใจ เนี่ยค่ะ เรามองหาป้ายนี้ได้เลย คือใครที่แบบต้องการตุนของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คือสามารถแบบเอามา match กันได้หมดเลยนะคะ มีอันนี้เป็น Lux Hydrating Glow นะ น่าสนใจ อันนี้มีผสมกลูตาไฮยาต่างๆด้วย คิดว่าอันนี้แหละ
โปรนี้ช็อปคุ้มตอบโจทย์ทุกเจน มีสินค้าหลากหลายมาก น้องๆวัยรุ่นหรือคุณแม่ก็มาช็อปได้ค่ะ คุ้มมากเลย
มา match item ที่ 2 กันนะคะ อันนี้
435 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาหา body lotion หรือ body butter อะไรที่แบบจะเหมาะกับ match ราคานี้กันค่ะ คือจริงๆ แอบเล็ง section นี้เพราะว่า packaging น่ารักมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ดูแบบเป็นแนว self-care ดูดิ เนี่ย อันนี้จริงๆ ใครที่แบบหาของขวัญอยู่นะ ซื้อเป็น gift set ก็ได้น่ารักมาก ๆ เลยโหมี limited edition body butter ด้วยนะ เอ้ยอันนี้น่าสนใจมี tester ด้วยเดี๋ยวมาลองดีกว่า อุ้ย packaging ดีงามมากมีหอมมากเลย เป็นกลิ่นแบบ Fruity Floral Violet and Bergamot Body Butter นะคะ แล้วก็แบบชุ่มชื้นมาก ๆ เลย เฮ้ย น่าสนใจมาก เดี๋ยวเอาไปหนึ่งกระปุก อันนี้อยู่ที่ 420 นะคะ ก็ match ได้พอดีเลย น่าซื้อหมดเลย ใครที่แบบ into เรื่อง self care นะคะ body scrub lotion ใดๆนะ คือ Soap and Glory เป็นยี่ห้อหนึ่งที่เราชอบเหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาหาอีกหนึ่ง item นะคะ เพื่อ match ให้ Blackmore Fish Oil ของเรานะคะ ก็อยู่ใน range แบบ 5-600 นะคะ เพราะว่า Blackmore มัน 5 มัน 600 เนี่ยมี body wash อยู่ที่ 550 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Perfect Zen Cooling Body Scrub นะ อันนี้น่าสนใจมาก 565 บาทนะคะ น่าจะไป match ได้พอดีเพราะว่าราคาไม่ห่างกันเกินไป
เนื่องจากวันนี้เรามีแผนไปออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ การกินของเราก็จะถูกเลื่อนมาเป็นมื้อสายกับมื้อบ่ายแทนค่ะ โดยมื้อสายของเรานะคะ จะกินที่ร้านแซบอิลี่ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากกินส้มตำแล้วอยู่ในห้างก็คือเป็นร้านที่แบบปลาร้านัวมากนะคะ แล้วก็มีครบทุกเมนูเลย ท้องอิ่มกันแล้วนะคะ เราก็ไป appointment หน้ากันเลยค่ะ มีนัดสปามือกับเท้าไว้นะคะ ที่ร้าน Take Care ค่ะ อยู่ใน Emporium เหมือนกันเลย เนื่องจากไม่ได้เข้าร้านเล็บนานนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ สปามือเท้าไปเลยนะคะ ทั้งตัดเล็บ ขัดส้นเท้า ตัดหนัง แล้วก็ทำสีทั้งมือเท้าเลยค่ะ บอกเลยว่าสบายมากๆนะคะ ถ้าถามว่าราคาแรงไหมก็แอบแรงนิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับความสะดวกสบายของการอยู่ในห้าง ไม่ต้องขับรถออกไปไหนก็ถือว่าโอเคเลย
เพื่อนร่วมโต๊ะของเรา <laughs> โอ้โห action เยอะมากแม่ กิจกรรมยามเย็นนะคะ แล้วก็มาตีเทนนิสกันต่อใกล้มืดแล้วนะคะ ก็เลยมาตีเป็น court indoor เพราะว่าดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีกัน 2 ชั่วโมงนะ 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็คิดว่าจะกินแค่protein shake นะเย็นนี้ นี้เมื่อกี้ ตีไปนิดนึงแล้วดูดิหน้าแววเลย ไปตีต่อกัน
สำหรับกิจกรรมออกกำลังกายวันนี้นะคะ เราก็มาตีเทนนิสกันแถวบ้านนะคะ ตอนแรกนัดกันมา 3 คนค่ะ แต่ว่าโดนเทเหลือ 2 คนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็เลยจะพุ่งขึ้นมานิดนึงค่ะ
ตีเทนนิสเสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อแล้ว แล้วก็มาฝากท้อง <laughs> ที่ร้านเพื่อน สั่งเค้กได้นะเค้กอร่อย <laughs> สภาพหน้านะคะ อันนี้หน้าสดมากตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมามาสหน้าด้วยมาสที่เราซื้อมาเมื่อวาน อันนี้จะเป็นของ Boots นะคะ จะเป็นตัว Brightening Acne Care Sheet Mask นะคะ เช้าวันนี้เราจะ self care นิดนึง เนื่องจากช่วงนี้แบบงานเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้ก็งานเยอะมีต้องออกไป ธนาคารจัดการชีวิตใดๆนะคะ มาสชุ่มมากเลยเดี๋ยวจะเอาเซรั่มลงหน้าก่อนโปะมาสลงไปนะ คือว่าการได้มาสหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบผ่อนคลายมาก คือแค่แกะมาสก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วใครเป็นบ้าง มาสมันแนบหน้าดีนะแล้วว่ามันไม่หนาไปทำให้แบบเราสามารถยืนมาสแบบนี้ได้โดยไม่ไหลนะคะ เช้าวันนี้นะ อย่างที่บอกก็คือจะ self care มีมาสหน้าแล้วก็จุดเทียนคือจะบอกว่าเทียนเนี้ยได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะ เพื่อนให้มาคือชอบมาก อันนี้ของ Byredo นะคะ Fleur Phantom นะคะ หอมมาก บอกไม่ถูกเลยอะพอได้ดมกลิ่นนี้แล้วรู้สึกว่ากลับไปเทียนกลิ่นอื่นไม่ได้แล้วอะแต่น้องแอบแพงเหมือนกันก็อาจจะนานๆซื้อได้ทีเนาะเดี๋ยวเรามาสหน้าไปแล้วก็ไปสรุปค่าใช้จ่ายของเมื่อวานกันดีกว่านะคะ กลับมาแล้วนะคะหลังจากไปแบบ morning self care session มานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ทุกคนดูนะคะกับ what I spend in a day เมื่อวานนะคะ เป็นวันที่ยาวนานมากอย่างที่บอกเมื่อวานคือไม่ใช่แบบวันปกติเนาะปกติคือเราจะ work from home ซะส่วนใหญ่แล้วก็ค่าใช้จ่ายอาจจะแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้ เมื่อวานเนี่ยเป็นตัวอย่างของวันที่เราเข้าเมือง แล้วก็จัดการทำธุระซื้อนู่นนี่นั่นรวบทุกกิจกรรมในวันเดียวนะคะ รวมทั้งออกกำลังกายด้วย ซึ่งออกกำลังกายเราก็จะออกประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เนาะเมื่อวานเองก็จบวันด้วยการเล่นเทนนิสนะคะกับเพื่อนจริงๆต้องไป 3 คน แต่ว่าโดนเทก็เลยเหลือ 2 คน ฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นกว่าปกตินิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของเมื่อวานกัน เริ่มต้นที่ breakfast avocado toast แล้วก็มัทฉะลาเต้ขนมปังคิวบิก 2 แผ่น loaf หนึ่งมันจะอยู่ที่ 99 บาท หาร 9 แผ่นก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 บาทต่อ 2 แผ่นนะคะ แล้วก็อะโวคาโดเราซื้อมา on sale จากวิลล่ามาร์เก็ตจะอยู่ที่ลูกละ 49 บาท
สำหรับไอซ์ลาเต้นะคะ เมล็ดกาแฟก็จะอยู่ที่ประมาณ serving ละประมาณ 25 บาทค่ะ
Oat milk จะอยู่ที่เราหารออกมาว่ากล่องหนึ่งใช้ได้ประมาณ 7 ครั้ง อยู่ที่ประมาณ 22 บาทนะคะ เราซื้อเป็น Oatly เป็นมื้อที่แบบคุ้มค่านะคะ ก็ตัดค่าใช้จ่ายได้เยอะอยู่ แต่ว่าปกติเราก็กินสลับสลับคือมีกินแบบขนมปัง peanut butter บ้าง กินข้าวไข่เจียวบ้างอะไรเงี้ย เมื่อวานถือว่าเป็นมื้อที่แฟนซีนิดนึง เพราะว่าได้อะโวคาโดราคาพิเศษมาคือจาก 99 บาทเหลือ 49 บาทอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ต่อมาน้ำมันรถนะคะ อันนี้อิงจาก rate เมื่อวานก็คือ 34.88 นะคะ แล้วก็เราคำนวณระยะทางออกมาคร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณ 71.5 กิโลเมตรนะคะ เราใช้แอป Memo 8นะคะในการคำนวณทั้งหมดนะคะ เขาคำนวณให้เราออกมาประมาณ 166 บาทนะคะ ในส่วนของค่าจอดรถไม่มีนะคะ แล้วก็ค่าทางด่วนค่ะไปฝนตกหนักมาก แล้วก็เราลองคำนวณคร่าวๆแล้วว่าแบบใช้ทางด่วนหรือว่าไม่ใช้ทางด่วนมันก็เท่าๆกันแล้วเราก็เลยไม่ได้ใช้ทางด่วนนะคะ ค่าทางด่วนก็จะมีแค่ขาจากในเมืองออกมาข้างนอกเมืองตอนมาตีเทนนิสก็จะอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้น ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไปช้อปปิ้งที่ Boots มานะคะ Spoil Retail Therapy Self Care ใดๆนะคะ ซื้อมาได้ 6 ชิ้นในราคา
1,507 บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าได้มาทั้ง sunscreen ที่เราใช้ตอนกลางวัน retinol ที่จะใช้ทากลางคืน แล้วก็ body butter อะไรใด ๆ ที่เราจะใช้ได้เป็นหลักเดือนอะเหมือนจ่าย 3 แต่ได้ถึง 6 นะคะ เมื่อวานเนี้ยก็จะเป็นการกินในลักษณะที่เป็นวันที่เราออกกำลังกายค่อนข้างดึกแล้วกันนะ ปกติเราก็ถ้าตีเทนนิสอะถ้าตีกับเพื่อนๆก็จะตีอยู่ที่6โมงถึง2ทุ่มฉะนั้นเนี่ยมันจะเสร็จดึกมากๆแล้วเราก็จะไม่อยากกินตอนดึกขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยจะซอยย่อยการกินให้เป็น 3 มื้อบวกโปรตีน shake ก็จะเป็นมื้อเช้า มื้อสาย มื้อบ่าย แล้วก็โปรตีน shake นะคะ ก็มื้อสายของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 627 บาทสำหรับ 2 คนนะก็คือมีของน้องผู้ช่วยด้วย แล้วก็มีสปามือเท้า ซึ่งอะอย่างเล็บเนี่ยก็คือไม่ได้ทำตลอดนะคะ นานๆจะทำทีเหมือนช่วงที่มีไปอีเวนต์หรือว่ามีช่วงที่มีถ่าย product ที่ต้องใช้มือเยอะๆเราก็ทำสักหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำตลอดเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการทำเคมีที่แบบมันใช้เคมีเยอะถ้าทำนะก็จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะคะ ส่วนเล็บเท้าก็จะอยู่ประมาณแบบ 4 อาทิตย์ อันเนี้ยคือไม่ใช่แค่ทำเล็บด้วยนะ ก็สปามือเท้าเขาก็จะแบบขัดส้นเท้าตัดหนังนู่นนี่นั่นให้ด้วยนะคะ ทั้งมือและเท้าเลยสำหรับการไปสัมภาษณ์คุณรุ้งนะคะ มีของแบบเล็กๆน้อยๆติดมือไปด้วยนะคะ แล้วก็สั่งขนมเปี๊ยะมาจากภูเก็ตนะคะ อันเนี้ยก็สั่งเป็นโปรเหมือนกัน โปร 8 แถม 1 นะคะ ของเขาเฉลี่ยออกมาจะอยู่ที่กล่องละประมาณ 110 บาทนะคะ คูณ 2 กล่องก็เป็น 220 มื้อบ่ายนะคะ ก็กินกัน 3 คนเราเป็นเจ้ามือนะคะ ก็จะอยู่ที่ 743 บาทจุด40 สตางค์นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสุดท้ายนะคะ ก็คือการตีเทนนิสนั่นเอง ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือเป็นค่าสนามแล้วก็ค่าโค้ชซึ่งอย่างที่เราบอกนะ ไปตีกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ก็จะหาร 2 ฉะนั้นจะออกมาอยู่คนละ 1,125 บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมาเพราะว่าเราได้ตีกับโค้ชก็เขาจะสอนเทคนิคให้จับให้เลย 2 คนคือตีกันเหนื่อยมาก ถือว่าโอเค แล้วก็ได้โค้ชที่แบบจับท่าให้ได้ค่อนข้างดีนะคะ รวมๆแล้วนะคะ เมื่อวานปวดใจนิดนึงเวลาเห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าหลาย item คือเราใช้ได้หลายเดือนค่าใช้จ่ายเมื่อวานนะคะ จะอยู่ที่ 6,969 บาทจุด40 สตางค์บางอย่างเราก็ต้องคิดแบบ long term นะว่าค่าใช้จ่ายแบบว่าซื้อมอยเจอไรเซอร์ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ได้แบบ 2 เดือน 3 เดือน หรือว่า body butter อาจจะนานกว่านั้น เพราะเราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมโน้ตนะคะ ก็คือบางอย่างก็เป็นเหมือน business expense ของเราด้วยก็คือค่าใช้จ่ายในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนการเดินทางไปสัมภาษณ์ การที่แบบมีของติดไม้ติดมือไปหรือว่าแบบค่าอาหารที่เป็น business expense ก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้นะคะ what I spend in a day เราว่ามันอาจจะชวนให้ทุกคนคิดมากขึ้นเนอะว่าในแต่ละวันของเราอย่างเงี้ยเราใช้เงินไปกับอะไรบ้างแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่า อย่างเราเองเราก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารการกินเหมือนกัน คือบางทีอาจจะเลือกกินในสิ่งที่แพงกว่าบ้าง แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการช่วย save สุขภาพเราในระยะยาว แล้วก็การติดตามค่าใช้จ่ายของเราเราว่าสำคัญ เพราะว่าเราจะได้รู้ spending habit ของตัวเองด้วยว่าเราอะใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง เราบางคนอาจจะกินแพง หรือว่าบางคนอาจจะแบบช้อปปิ้งเก่ง อาจจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง แล้วก็นำมา ปรับพฤติกรรมในการใช้เงินให้ออมเงินได้เยอะขึ้น สำหรับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายประจำทุกเดือนที่เราไม่ได้จ่ายในคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถจำหรือจดของตัวเองไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงค่าใช้จ่ายส่วนนี้ทุกครั้งด้วยนะคะ เวลาต้องคิดค่าใช้จ่ายทั้งรายสัปดาห์รายเดือน อย่างเช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต และค่าโทรศัพท์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy what I spend in a day นะคะ ใครอยากจะดูคลิปแนวนี้อีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ